ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ คิดถึงกันไหม เบลคิดถึงทุกคนมากมากมากไม่ได้เจอกัน1วัน วันนี้เบลพาทุกคนมาที่บ้านพี่เตยนะคะ พี่เตยทอดกล้วย เบลก็เลยมาชิมทุกคน กล้วยเยอะมากๆเลย ช่วงนี้มันก็สุกเยอะเนาะทุกคนแล้วกินไม่ทันทีนี้ ทั้งเอาไปตากแล้วก็เอาไปแบบว่าแปรรูปอะไรต่างๆเนาะพี่เตยก็มีไอเดียว่าอยากขายกล้วยทอดนู่นนี่นั่น แกก็เลยทำสูตรขึ้นมา แล้วก็ไปทอดวันนี้ก็เลยมาชิมกันก็อร่อยดีนะคะ ทุกคนค่ะเนี่ยพี่เตยทำแต่ว่ากล้วยทอดนี่น้ำมันมันหลายแห้งกินหลายๆเฮาก็สิป่องไข่อ่องปองอีกคือเก่าเนาะค่ะ ทุกคน <laughs> เบลก็เลยมาชิมชิมไปชิมมาป๊าดกินเบิดไปแล้ว4อัน <laughs> ยืนกินอยู่นั่นแหละทุกคน <laughs> เขาบอกให้มาชิมไม่ได้บอกให้มากินนะคะ แต่ว่าเฮากับแบบว่าเต็มที่เลยเอามาชิมเนาะเฮาก็ต้องมันแซ่บเฮาก็กินต่อล่ะค่ะ <laughs> พี่เตยทำอะไรไม่อร่อยบ้าง แต่ว่าเบลนี่แหละกินอะไรไม่อร่อยบ้าง เบลอร่อยทุกอย่างทุกคน แต่บางอย่างมันไม่อร่อยก็ไม่อร่อยจริงๆนะ วันนั้นอะที่เบลซื้อไอ้นั่นมาเขาเรียกว่าอะไรวะ มีกะทินะทุกคน โอ้ยบ่แซ่บเป็นอีหยังที่แบบน้ำมันเยอะมากเลยทุกคนเฮ็ดเต้งเลงอยู่แบบมันไม่อร่อยเลย ไม่อร่อยก็ไม่อร่อยนะ แต่ว่าอันไหนที่มันอร่อยเฮาก็สิกินหลายๆในจักหน่อยนะ <laughs> วันนี้เบลแวะเอาพวกเศษอาหารพวกอะไรอย่างเงี้ยมาให้น้องหมูด้วยนะคะ แล้วก็เอาข้าวโพดที่เราหักไว้วันนั้นมาให้น้องปากแว่เรากินนะเสียดายเนาะเราหักออกแล้วนะมันยังกินไม่ได้มันอ่อนเกิน ป้าเบลก็จะถึงวันพระแล้วทุกๆวันพระป้าแกก็จะทำดอกไม้จากใบตอง แล้วก็เอาดอกไม้มาเสียบใส่อะไรแบบนี้แหละทุกคนทำสวยเนาะเบลก็พยายามฝึกอยู่แต่ว่าเฮ็ดยามใดใบตองก็แตกยามนั้นว่าแต่ย่างอยู่เฮียนถ้วยแตกอยู่วัด <laughs> เป็นคนที่มือหนักเท้าหนักมากๆเลยนะทุกคนไม่ค่อยทำอะไรเรียบร้อยเหมือนคนอื่นทำอะไรงานหนักๆเนี่ยเบลทำได้นะเบลถ้าเดินเบลเงี้ยเบลก็ต้องเดินแบบว่าเบลไม่เดินขาชิดเหมือนผู้หญิงทั่วไปนะทุกคนเป็นคนที่เดินขาแบบว่ามันแบบมันเดินเหมือนผู้ชายมาตั้งแต่เด็กแล้วอะรูปร่างสันทัดเราอะไรเงี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะเหมือนผู้ชายเนาะเวลาทำอะไรก็คือกับบ่คือผู้หญิงเลยนะทำอะไรก็มือหนักไปหมดเนี่ยถ้าเบลลงแรงหรือว่าทำงานแบบใช้แรงงานเนี่ยเบลจะ perfect มากเบลทำงานเป็นอีหยังทำมักทำแมงว่าอู้ถ้านายจ้างเห็นเนี่ยเขาจะจ้างเบลต่อเส้นสัญญาอีกจัก10ปี ถ้าเบลได้ทำงานนะทุกคน แต่ว่าจะให้เบลไปเฮ็ดแนวกินเฮ็ดอีหยังสวยงาม นั่งแบบร้อยมาลัยอุ้ยเคยเรียนอะไรนะเขาเรียกอะไรปออพกอะไรสักอย่างที่ว่าเป็นประดิษฐ์ประดอยอะทุกคน วันนั้นคุณครูก็จะมีสอนแบบร้อยมาลัยแกะสลักอะไรแบบนี้ใช่ไหมร้อยมาลัยนี่นะทุกคนป๊าดเป็นอีหยังที่ยากมากๆ เราต้องนั่งร้อยแล้วนั่งก็ปวดขามากเลยทุกคนร้อยแบบห่างแบบไม่สวยเลย ยิ่งแกะสลักนะ เอาผลไม้อะไรไปก็ได้เขาว่าอย่างนี้แหละครูว่า เอาผลไม้อะไรไปก็ได้นะ เบลก็ผลไม้มันบ่มีผักก็ได้ เป็นแบบว่าฟักทอง หรือว่าแตงกวาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็ได้แล้วแต่ถ้าบ้านเรามีก็คือเอาไปเลยจริงๆนะ บ้านเบลก็มีแตงกวาอันบักใหญ่ เบลก็เอาแตงกวานั่นไปแหละ ตัวสิฮอดโรงเรียนกัดกินไปแล้วเบิดครึ่งนึง <laughs> กัดกินไปแล้วหมดครึ่งหนึ่งกว่าจะไปถึงโรงเรียน แล้วเวลาตอนไปแกะนะทุกคนโอ้ยจุกจับมีดจับอะไรนั่นแหละเกรดได้เกรดหนึ่งค่ะทุกคนโอ้เบลไม่ค่อยผ่านอะไรแบบนี้สักกะอย่างนะทุกคน <laughs> วันก่อนเบลทำความสะอาดข้างหลังบ้านเนาะทุกคนในสวนนั่นแหละเบลกวาดพวกใบไม้แห้งที่มันอยู่ใต้ต้นไม้พวกเศษขยะอะไรต่างๆนานาเบลก็กวาดออกมาหมดให้มันแบบโล่งโปร่งสบายค่ะทุกคนไม่เหมือนแบบป่าดงดิบเหมือนตอนหน้าฝน ถ้าหน้าแบบว่าไม่ฝนตกอะไรเงี้ยมันก็จะแบบว่าพอเดินได้หน่อยแต่ถ้าหน้าฝนเนี่ยหญ้ามันขึ้นเร็วมันทึบเนาะแล้วพวกอสรพิษมันก็เยอะไงเราก็ไม่กล้าเดินเข้าไป เวลาเดินเข้าไปเนี่ยต้องใส่รองเท้าบูทเข้าไปนะทุกคนเบลก็เก็บทำความสะอาดแบบเรียบร้อยนะคะ ตัดหญ้าอะไรออกเรียบร้อย ก็ไปเห็นแบบพวกเศษไม้พวกกิ่งไม้ที่เราตัดไว้วันนั้นแหละทุกคนนะก็แห้งเนาะทีนี้พอนั่งแห้งจะเอาไปทิ้งไหนแล้วก็ตัดไว้เผื่อใกล้หนาวแล้วเผื่อเราได้รอบกองฟงกองไฟ พวกเศษเล็กเศษน้อยเบลก็เอามาเป็นเขาเรียกอะไรเวลาต่อก่อเตาถ่านนะทุกคนเศษเล็กเศษน้อยเอาใส่ตะกร้าไว้แบบนี้ อันนี้คือเบลทำมาตั้งแต่เด็กแล้วนะคะ คุณยายพาทำเนาะเวลาว่างๆเนี่ยเพิ่นก็สิพาเก็บเศษเวลาไปทุ่งนากลับมาเนี่ยก็จะหักเศษเล็มเศษมาด้วยพวก ท่อนไม้แห้งๆเศษเล็กๆกิ่งไม้แห้งอ่ะทุกคนเก็บใส่ถุงย่ามมาด้วย พอมาถึงก็เอามาใส่ตะกร้าแบบเนี้ยแต่ถ้าเราไม่ได้ไปที่ป่าที่ภูเขาอะไรเงี้ยถ้าเรามีในบ้านเราก็เก็บแบบนี้แหละทุกคนอันเล็กๆเราก็ใส่ตะกร้าไว้อันใหญ่เราก็ตัดให้มันเป็นท่อนๆเนาะ แล้วก็เอาไปวางไว้ที่ที่เราเก็บต้นมะม่วงอย่างนี้เหมือนกันนะทุกคนแปลว่าจะตัดลงมาอยู่ตรงที่มันอยู่ตรงหลังคาเดี๋ยวหาผู้ช่วยก่อนทุกคนให้แบบว่าหลานมายืนเฝ้าสักหน่อยนะมาจับบันไดให้นะกระสันมันสิโยกเยกเดี๋ยวก็ตกลงมาอีกค่ะ แล้วก็มดมันก็เยอะด้วยอ่ะทุกคนถ้าเราขยับเขยื้อนโยกเยกไปมาเดี๋ยวจะตกลงมาอีกตรงนี้ก็บ่นุ่มคือจังตอนนั้นละเด้อ เพราะว่าตอนนั้นน่ะ ดินมันก็แบบว่าเปียกชุ่มใช่ไหมทุกคนมันก็ไม่อะไรมาก แต่ตรงเนี้ยมันแข็งมากเลยมันเป็นปูนน่ะเราต้องหาผู้ช่วยสักหน่อยค่ะเดี๋ยวจะให้หลานมาช่วยจับบันไดไว้ให้ แล้วก็ขึ้นไปตัดเนาะทุกคนมันเวลาที่แบบว่ากิ่งมันแห้งท่อนไม้เงี้ยเราก็เอามาทำเป็นเชื้อเพลิงได้ เวลาลูกมันออกมามันจะได้ไม่ไป อยู่ที่หลังคาเรามากทุกคน ตัดกิ่งมงกิ่งไม้เรียบร้อยเบลก็ขับรถไปรับลูกที่โรงเรียนนะคะ แล้วก็แวะไปส่งของด้วย วันนี้มีตลาดเป็นวันพุธนะคะ ตลาดที่ข้างโรงเรียนน้องอนานั่นแหละ เบลก็เลยพาเด็กๆไปเดินตลาดเนาะ ถ้ามีวันพุธเห็นตลาดบ่ได้ค่ะ ต้องพาลูกไปย่าง ได้ย่างเลาะซื่อๆก็เอา <laughs> เบลก็ได้เคบับมาให้อดินกับอนากินเป็นของว่างก่อนเลิกเรียนคนละชิ้นนะคะ ทุกคน วันนี้ก็ไม่ได้ไปแวะที่ไหนเลย ไม่ได้ไปแวะบ้านพี่เตยเลยเบลแวะเข้ามาที่บ้านก่อน เพราะว่า เมื่อตอนกลางวันน่ะ ที่เบลไม่ได้ไปขุด แปลงผักทำสวน เพราะว่ามันร้อนมากทุกคน เบลก็เลยไปตัดกิ่งไม้ก่อน เพราะว่าตอนเย็นๆน่ะเบลคิดว่าแดดมันไม่ค่อยเยอะมาก เราก็จะไปขุดแปลงผักกันทุกคน จะขุดให้มัน เหลือไว้ขุดอีกแปลงที่ 4 5 6 เนาะ เหลืออีก2แปลงมันก็จะไม่เยอะมาก ก็ตกแต่งไปเรื่อยๆนะทุกคน เบลก็ว่า มันโอเคนะ ถ้าเราแบบว่าทำให้มันเป็นแปลงเป็นแปลงขึ้นเลย แล้วเม็ดพงเม็ดผักของเราก็มี เดี๋ยวก็เตรียมหาดินปรุงดินใหม่อะไรแบบนี้ใหม่ ตกช่วงเย็นมาทุกคนคะ ลูกสาวมาหาค่ะ เอาผ้าถุงมาด้วย2ผืน คุณแม่หนูทำเสร็จแล้วว่าสั่นว่า นางก็ทอผ้าทออะไรเสร็จเรียบร้อย น้องคนอายุ 14 นั่นแหละทุกคน น้องทอสีชมพูแล้วก็สีแดงเสร็จเรียบร้อย เบลไม่ได้แวะเข้าไปดูเลย เบลคิดว่าน้องยังทอไม่เสร็จเนาะทุกคน มันก็ต้องใช้เวลาในการทอเนาะ ช่วงนั้นน้องปิดเทอมมันต้องสอบต้องอะไรด้วย เบลก็เลยไม่ได้ไปแบบไปเข้าไปดูบ่อยๆ ไปอะไรมากมายนะ น้องก็ทำเสร็จแล้ว แล้วก็เลยเอามาให้ดูค่ะ เห็นว่าเบลไม่ไปก็แวะมาหาอยู่บ้าน เพราะว่าเป็นเด็กในหมู่บ้านเหมือนกันนี่แหละทุกคน ก็อยู่บ้านไม่ไกลกันมากนะ น้องทอผ้าสวยมาก อายุแค่ 14 อ่ะทุกคน ป๊าด จะเป็นหูจักเฮ็ดคัก แต่ว่าน้องอ่ะจะเป็นแบบว่า เป็นลูกสาวนะคะ ทุกคนขาน้องชอบอะไรแบบนี้มาก เห็นเราขับรถผ่านเวลาขับรถมอเตอร์ไซค์ไปโรงเรียนอย่างเงี้ย โอ้ยน้องขับรถผ่านนะเห็นเบลไปเหมือนกันก็จะแบบคุณแม่ยิ้มให้อะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนน่ารัก ขยันด้วยน่ารักด้วย เก่งทุกๆคนน่ะก็มีสัญชาตญาณในการเป็นนักสู้ในแบบของตัวเองเนาะ เบลก็มีอีกแบบหนึ่ง น้องเขาก็จะมีอีกแบบหนึ่ง คนเราก็สู้ไม่เหมือนกัน ตัว เราทุกคนน่ะเกิดมาเนี่ยมันก็ต้องสู้อยู่แล้ว ไม่มีใครปล่อยให้ตัวเองอดตายหรอก ถ้าบางครั้งอ่ะคือมันตายเนี่ยมันตายยากนะทุกคน ถ้าบ่เบิดเว้นบทกรรมอีหลีเนี่ยบ่สามารถที่จะไปได้ ขนาดแบบจะคิดฆ่าตัวตายจริงๆอ่ะถ้ายังไม่ถึงเวลาก็ยังไปไม่ได้นะยังไปไม่ได้ก็ถอดใจเฮ็ด ถ้ามันถึงเวลาแล้วจริงๆอ่ะหมดเวลาของเราแล้วจริงๆอ่ะมันก็ได้ไปอยู่ดี หลีกเลี่ยงไม่ได้ด้วยถึงเวลาเราไม่มีใครรู้อนาคตด้วยซ้ำก็ทำวันนี้ให้มันดีที่สุดก็พอ เบลบอกตัวเองเสมอนะทุกคนว่าสิ่งที่เบลเคยทำมาเบลคิดว่าเบลเต็มที่ที่สุดแล้ว แล้วก็ปัจจุบันนี้ตอนนี้เบลก็เต็มที่กับชีวิตเบลมาก แล้วใครบางคนนะที่แบบว่าคิดว่าเบลจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมกลับไปอยู่ในจุดเดิมคิดผิดนะคะ แล้วก็ใครที่แบบว่าเป็นคนที่แบบเป็นนักแปลทั้งหลายเนี่ย คือเบลอยากจะบอกไว้ตรงนี้เลยถ้ากลับมาดูคลิปเบลคลิปนี้ถ้ายังตามเบลอยู่นะ อย่าไปพูดให้อีกฝั่งนะคิดมโนเพ้อฝันว่าเบลจะกลับไปเบลไม่มีวันกลับไปแน่นอน จะนึกถึงเบลก็ไม่อยากนึกถึงแม้แต่คำพูดคำศัพท์เบลก็ไม่อยากที่จะพูด เบลเข้าใจว่าคำศัพท์มันก็ดีเป็นภาษามันก็ดีเบลไม่ได้ แบบว่ารังเกียจรังงอนแต่ความรู้สึกของเบลถ้ามันได้เปลี่ยนหรือว่ามันไม่อยู่ในจุดนั้นแล้วอะเบลไม่กลับไปแน่นอน ฟังเอาไว้เลยนะคะ นักแปลทั้งหลาย ก็คือเบลบ่ไปค่ะ เบลจังได้เบลก็บ่ไป เพราะเบลหมดเวรหมดกรรมจากตรงนั้นแล้วเบลเข้ามาอยู่ในจุดที่เบลชอบ แล้วเบลมีความสุขที่จะอยู่ตรงนี้ ในฐานะที่เบลเป็นแม่ เบลก็จะเลี้ยงลูกเบลให้ดีที่สุด ในฐานะเป็นคู่ชีวิตพันมันจบลงแล้วจบคือจบบ่ต้องมาหวังว่าเบลจะกลับไปเป็นเหมือนเดิม อย่าหวังและก็อย่าฝัน อย่ามาเน้อเพ้อฝัน ไปพูดกับคนนู้นคนนี้ว่าเบลจะกลับไป อย่ามาโน่เพ้อฝัน บอกไว้ตรงนี้คำนี้คำเดียวนะจ๊ะ รอเลย ว่าเบลจะทำอะไรต่อไป รอรับของขวัญจากเบลได้เลยนะคะสำหรับใครที่รอก็รอเลยว่าเบลสิเปิดอีหยังขึ้นมาเบลจะจัดให้มันเด็ดขาดแล้วก็ ขาดคือขาดเลยในฐานะของคนเป็นพ่อเป็นแม่ก็คือเป็นพ่อเป็นแม่ในนามแค่นั้นบ่มีอีหยังเกินนี้นะคะ อยู่คนละจุดอยู่คนละที่ปล่อยวางได้ปล่อยวาง เพราะว่าคุณบ่รู้ดอกว่าวันพรุ่งนี้คุณจะมีลมหายใจอยู่ในโลกใบนี้หรือเปล่า อย่าพยายามเป็นคิวปิดให้คนนู้นคนนี้คืนดีกันแบบคนนั้นคนนี้ต้องแบบนี้อย่างนี้อย่างนี้ทำตามใจตัวเองอย่าคิด และกลับไปใช้ชีวิตตัวเองให้ดีพอ กับเราพูดอีกอย่างกับ คนนู้นพูดอีกอย่างมันไม่เหมาะนะคะ อยู่คนละที่แล้วขอให้อยู่ขอให้เธอน่ะอยู่ซื่อๆทำงานของเธอไปไม่ต้องมายุ่งกับฉัน เพราะชีวิตฉันเนี่ยฉันปล่อยออกมาแล้ว และฉันเดินออกมาแล้ว ฉันบ่หันหลังกลับไปแน่นอน เพราะเบลคนจริงก็คือคนจริง เบลคำไหนคือคำนั้น เบลบ่ไปคือบ่ไป บ่มีผู้ใดมาบีบบังคับเบลได้ เบลบอกเลยตอนที่เบลไปแต่งงานไม่มีใครอยากให้เบลไป ไปทุกคนก็เป็นห่วง เบลก็อยากไป แล้วก็ไม่มีใครฝืนเบลได้ แม้แต่พี่เตยบังคับเบลแค่ไหน อย่า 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 อย่าทำ อย่าทำ ตอนเบลไปสำมะเลเทเมา อย่า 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 พูดคำว่าอย่าจนเหนื่อย จนแบบ เออ เดี๋ยวมันก็กลับมาเอง สุดท้ายพอกลับมา ก็คือถามเลยว่าจะกลับไปอีกไหม จะทำอีกไหม จะพอหรือยัง อะไรแบบเนี้ย ก็คือถ้าใจเรามันรู้สึกว่ามันยังไม่พอ มันก็สิพะเวอพะเวิงไปอยู่พอปานนั้น แต่ว่าถ้าใจเรามันหมดแล้ว มันไปต่อบ่ได้แล้ว ก็คือบ่ไปแล้ว ก็คืออยู่แค่นี้ จบอยู่ตรงนี้ เบลตัดแล้ว อย่าคิดว่าเบลสิคืนไป แม้แต่รอเป็น 10 ปี เบลก็ไม่คืนไป แม้แต่วิญญาณเบลอะ คุณก็จะไม่ได้ เบลบอกเลย บอกตรงนี้เลย ถ้าได้แต่ตัวก็บ่คือบ่ได้อิหยัง แม้แต่วิญญาณก็บ่ได้ เอาจริง ไม่ได้ ไม่ได้อะไรจากเบลแน่นอน ลมหายใจเนี้ย เบลมีไว้ให้ลูกเบลเท่านั้น ที่สู้อยู่ทุกวันนี้ก็เพราะลูกสองคนนะ อยากให้เขามีอนาคตที่ดี บ่อยากให้เขาลำบากคือเจ้าของ บ่อยากให้เขาต้องมาคิดอะไรคนเดียว อย่างน้อยก็มีเบลเป็นแม่ ถึงจะไม่ได้ช่วยอะไรลูกมาก ก็ขอให้ได้เป็นกำลังใจยืนอยู่ข้างๆ กลับมาเมื่อไหร่ก็เจอ แล้วก็อยากจะสอนให้ลูกเป็นสุภาพบุรุษ แล้วก็จะสอนให้ลูกอยู่กับคนบนโลกใบนี้ โดยที่ตัวเราเองไม่เห็นแก่ตัว ผู้ใดดีมาก็ดีนำ ผู้ใดร้ายมาเราก็ถอยห่างแค่นั้นเอง นี่คือเบลอยากสอนลูก แล้วก็ต้องขอโทษทุกๆคนด้วยที่พูดเรื่องนี้อีกแล้ว แต่เบลอะอยากจะฝากไปบอกคนที่เขามาแอบดูเรา และเขาก็ไปเว้าต่างๆนานา จำไว้เลยนะคะ สาว เธอน่ะ อยู่ของเธอไป เฮ็ดงานของเธอไป อย่ามายุ่งกับฉัน เธอก็มีสามีที่ดีแล้ว เธอก็บ่ต้องมายุ่งกับฉันเลยนะคะ เรื่องนี้ก็ไม่เกี่ยวกับคนที่เบลเคยไปถ่ายคลิปด้วย หรือพี่เออะไรก็ตาม บ่เกี่ยวกันนะคะ เบลรักพี่เอ แล้วก็เคารพพี่เอด้วยใจจริง พี่เอคือพี่สาวของเบลแน่นอน แล้วก็มันจะมีบางคนที่แบบว่าพูดนั่นนี่นี่นี่เยอะ เบลอยากฝากไปบอก ถ้ามาส่อง จำไว้เลย เบลบ่กลับไป บ่ต้องไปเว้าให้เขาคิดว่าเบลสิกลับไป บ่ต้องไปอยากเป็นคิวปิดนะคะ ถ้าอยากจะเป็นไปเป็นกับคนอื่น อย่ามาเป็นกับเบล เบลบอกไว้ตรงนี้เลย ทำงานก็เหนื่อยแล้ว ก็ยังจะมาเจอเรื่องอะไรเซ็งๆนะ แต่ก็ยังดีที่มีลูกสาวลูกชายคอยเอนเตอร์เทนแม่ ให้แม่แบบมีความสุข มายิ้ม มาหัวเราะ มาพูดคุย แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่เป็นกำลังใจ แล้วก็ให้คำแนะนำดีๆกับเบลเสมอ ขอบคุณนะคะ เบลก็ลาทุกคนเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ